สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทิพย์จะพามาปรุงดินไว้เพื่อเตรียมปลูกผักนะคะ อันดับแรกเราก็ขุดดินทั้งสองข้างให้ร่องเป็นตรงกลางนะคะ จากนั้นเราก็หาเศษใบไม้กิ่งไม้แห้งมาใส่ไว้ด้านล่างก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็เกลี่ยดินมากบใบไม้แห้งค่ะ กบเป็นชั้นๆก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำปุ๋ยคอกมาใส่ค่ะ ใส่ให้ทั่วเลยนะคะ จากนั้นก็เกลี่ยให้เสมอนิดหน่อยค่ะ แล้วก็เกลี่ยดินมากบปุ๋ยคอกอีกครั้งค่ะ จากนั้นก็นำปุ๋ยคอกมาใส่อีกชั้นค่ะ เป็นชั้นบนสุด เสร็จแล้วก็เกลี่ยให้เสมออีกครั้งค่ะ ต่อไปเราก็มารดน้ำให้ชุ่มค่ะ จากนั้นเราก็หาวัสดุมาคลุมหน้าดินไว้ค่ะ ถ้าใครมีฟางก็จะดียิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าจะรักษาความชื้นได้ดียิ่งขึ้น เราคลุมหน้าดินไว้เพื่อรักษาความชื้น เพื่อให้จุลินทรีย์สามารถทำงานได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เพราะจุลินทรีย์ต้องการความชื้นในการย่อยสลายค่ะ เสร็จแล้วหมักทิ้งไว้อย่างน้อย 1 เดือนค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันอีกครั้งนะคะ เพื่อนๆ